สวัสดีแฟนๆซูเปอร์ไบค์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมมอสซูเปอร์ไบค์นะครับ
ผมโจซูไบค์ครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับรถโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Zontes นะครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ ดี นะครับผม
แล้วก็ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยเราจะมารีวิวทดสอบในครั้งนี้ด้วยกันว่าสองโมเดลที่มาพร้อมกับคอนเซปต์นะครับแรงสุดในคลาสจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันครับ
ไปกันเลย
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Zontes ก่อนนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมคุณมอส
อืม
แบรนด์ Zontes ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดนะครับมาจากประเทศจีนตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับซึ่งนับจากปัจจุบันเนี่ยก็มีอายุมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนั่นเองซึ่งถือว่าแบรนด์ Zontes เนี่ยก็เป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่ามีโรงงานตั้งอยู่ที่ประเทศจีนซึ่งเป็นโรงงานแม่นั่นเองนะฮะโดยจะมี manpower หรือพนักงานเนี่ยทั้งหมด สามพัน คนด้วยกันแล้วพนักงานแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าทางแบรนด์เองเนี่ยเขาคัดนะครับพนักงานระดับหัวกะทิเข้ามาพัฒนาโมเดลกันทั้งนั้นเลยนะครับและนอกจากนี้ตัวชิ้นส่วนของ body part ต่างๆนะครับในส่วนของรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ถือว่าเขาใช้เครื่องกล เอ ไอ เนี่ยในการผลิตนะครับจึงรับประกันความมั่นใจได้ว่าชิ้นส่วนทุกชิ้นนะครับผ่านการรับรองมาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับในส่วนนี้ปัจจุบันเนี่ยทางแบรนด์เองเนี่ยก็มีสาขาจำหน่ายนะครับทั่วโลกแล้วกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศด้วยกันซึ่งล่าสุดก็มีการนำมาเข้าในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคุณมอสและนอกจากนี้นะครับทางแบรนด์เองยังสร้างความเชื่อมั่นนะครับด้วยการรองรับบริการหลังการขายหรือว่าการบริการ service ตัวรถเนี่ยซึ่งใครที่ซื้อรถจากทาง Dynamic Motor เนี่ยก็มีศูนย์บริการ service รถนะครับ
อ่าใช่ครับ
ทั่วประเทศที่เป็นในเครือของ Dynamic Motor เนี่ยกว่า หกสิบ แห่งเลยทีเดียวก็ถือว่าสร้างความเชื่อมั่นได้เลยว่าถ้าซื้อรถมาใหม่แล้วแบรนด์ใหม่เนี่ยจะมีศูนย์บริการไหมว่าเราจะไปบริการที่ไหน
ใช่ service ที่ไหนดีกว่า
ตรงนี้สามารถเข้าไป service ได้เลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูโมเดลทั้งสองรุ่นกันดีกว่าคุณมอสจะบอกว่าโมเดลทั้งสองรุ่นนะครับถึงจะหน้าตาแตกต่างกันสไตล์จะแตกต่างกันแต่จะใช้พื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงระบบช่วงล่างและเทคโนโลยีเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่
High Quality เลยสุดในคลาสทางค่ายเคมาอย่างนี้เราก็จะอดใจที่จะรีวิวไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่โมเดลรุ่นพี่อย่างเจ้า สามห้าศูนย์ อี รุ่นนี้กันก่อนนะครับซึ่งถือว่าโมเดลรุ่นนี้ก็เป็น Maxi Scooter ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Luxury Style ก็ถือว่าเป็น Scooter ในสไตล์ touring นะครับด้วย body ของตัวรถ dimension ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาได้ค่อนข้างที่จะดูใหญ่ดูบึกนะครับเหมาะกับ สายท่องเที่ยวสายออกทริปที่ อยากมีรถ Scooter ใหญ่ๆสักคันหนึ่งนะครับโดยดีไซน์ของตัวรถเนี่ยอย่างแรกเลยมันดูเท่มากๆนะเส้นสาย fairing การดีไซน์ต่างๆนะครับเริ่มจากด้านหน้าเนี่ยที่มีการเว้าลู่ลมอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการตัดลมได้ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวกราฟิกตัวรถนะครับถือว่าเขาใช้ตัวพลาสติกออกแบบที่มีความทนทานรวมไปถึงสัดส่วนตรงท้ายเนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูคมดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับเหมาะสมกับ
อืม
Big Scooter สาย touring นะครับแล้วก็นอกจากนี้ตัว shield ติดตั้งมาให้ขนาดใหญ่นะครับมีการออกแบบเว้าลู่ลมบริเวณตรงกลางก็ถือว่าช่วยเพิ่มการระบายอากาศให้กับผู้ขับขี่อีกทั้งความพิเศษก็คือตัวชิลนี้สามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าเนาะถือว่าพิเศษมากๆเลยในรุ่นนี้นะครับเรามาดูกันต่อที่ระบบไฟของเจ้า
เขาลม
สามห้าศูนย์ อี รุ่นนี้นะครับซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับซึ่งไฟตัวนี้จะมีไฟโปรเจคเตอร์ด้านในเนี่ยด้วยกันทั้งหมดหกดวงรวมไปถึงไฟหรี่เนาะออกแบบมาให้เป็นสีน้ำเงินนะครับเวลาเรา on ระบบของตัวรถเนี่ยระบบไฟก็จะติดมาให้เลยมันจะเพิ่มความสวยงามนะครับในเวลาจอดรถในที่มืดๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนก็ถือว่าทางค่ายได้ใส่ใจมาในจุดๆนี้นอกจากนี้นะครับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับมีการวาดเส้นลายนะครับตวัดขึ้นแต่นอกจากนี้ไฟท้ายดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มากๆส่วนตัวเนี่ยชอบเลยเพราะว่าออกแบบมาเป็นเส้นเป็นรูปทรงตัว V ใน องศาคว่ำรวมไปถึงไฟเลี้ยวมันดูออกแบบมาลงตัวดูมีความกลมกลืนเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีต่อมาเรามาดูกันที่ตัวเก๊ะด้านหน้าจะมีเก๊ะด้วยกันทั้งสองช่องเนาะบริเวณเก๊ะด้านซ้ายเนี่ยสามารถเก็บขวดน้ำหรือเก็บขวดที่เป็นขวดลิตรได้และนอกจากนี้นะครับยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type A และ Type C ติดพอร์ตคู่มาให้แค่นั้นยังไม่พอยังติดพอร์ต Type A มาให้อีกหนึ่งช่องบริเวณใต้จอเรือนไมล์เหมาะกับการขับขี่เดินทางไกลและต้องใช้เครื่องมือสื่อสารต่อมาเป็นเบาะนะฮะเบาะชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับออกแบบมาได้สวยงามนะครับเบาะนี้จะไม่มีการตัดเย็บเขาจะใช้วัสดุพิเศษช่วยในเรื่องของการดูดซับน้ำหนักของผู้ขับขี่หรือคนซ้อนได้เป็นอย่างดีต่อมาจะเป็นมือจับคนซ้อนที่ออกแบบเป็นอลูมิเนียมที่ให้ความแข็งแรงและมีขนาดใหญ่ด้วยกันในรุ่นนี้ footboard ของรุ่นนี้ก็จะให้ footboard มาสองระดับด้วยกัน footboard ด้านข้างเขามีการเว้าระดับเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้วางขาง่ายขึ้นมันจะช่วยในเรื่องของสรีระของผู้ขับขี่เวลาคล่อมรถหรือเวลานั่งรถเนี่ยดู smooth ยิ่งขึ้นมันจะดูแบบคล่อมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงไซส์น่ารักขี่รุ่นนี้ไม่เป็นปัญหานะต่อด้วยแฮนด์ แฮนด์รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าปรับระยะได้นะครับสำหรับไซส์ฝรั่งไซส์ยุโรปอะไรประมาณนี้ที่จะขี่รุ่นนี้แล้วรู้สึกว่าขับขี่แล้วมันติดเข่าติดมืออะไรเงี้ยสามารถนะครับให้ช่างเนี่ยเข้ามา ปรับระยะแฮนด์ได้ ซึ่งจะช่วยได้ในส่วนนี้นั่นเองสำหรับพักเท้าคนซ้อนนะครับ ออกแบบมามีฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างสะดวก เราสามารถเปิดปิดได้ง่ายเลยแค่กด และสิ่งพิเศษอื่นๆ รุ่นนี้เขายังติดตั้งการ์ดแฮนด์มาให้ ไว้กันหินดีดใส่มือช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้มากขึ้นนั่นเองสำหรับช่อง U-Box ใต้เบาะออกแบบให้พื้นที่มาได้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว สามารถเก็บหมวก full face ได้ถึง สอง ใบ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ทางค่ายเนี่ยเขายังออกแบบตัวผ้านะครับที่มารองรับช่องเก็บของนะครับ สามารถนำถอดซักได้นั่นเอง และนอกจากนี้ตัวถังน้ำมันของเจ้า สามห้าศูนย์ อี รุ่นนี้ให้มาทั้งหมดด้วยกันถึง สิบหก ลิตร สามารถเดินทางไกลได้นั่นเอง ต่อมาความพิเศษของเจ้า สามห้าศูนย์ อี จะสังเกตได้ที่สีล้อ ทางค่ายออกแบบมาให้เป็นสี copper ออกแบบมาเป็นพิเศษเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่มีในรุ่นนี้นะ นั่นคือเสียงไฟเลี้ยว ถ้าใครที่จะไปลองขับขี่ตัวจริงเนี่ยให้ลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ส่วนตัวเนี่ยถือว่ามันดูมีเอกลักษณ์มันเหมือนเอาระบบของรถยนต์เนี่ยมาใส่ไว้ใน Scooter รุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ สามห้าศูนย์ ดี รุ่นน้องเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวมาต่อกันที่ Zontes สามห้าศูนย์ ดี นะครับ เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ทาง Zontes นะครับได้ทำขึ้นมาควบคู่กับ สามห้าศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้ครับจะเน้นไปทาง City Use ซะมากกว่านะครับ โดย body นะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ body ตัวรถอาจจะเล็กกว่า แต่ว่าไม่ได้เล็กกว่าเยอะ ด้วยความที่เป็นรถ City Use ที่ใช้งานในเมือง เวลาเราจะซอกแซกหรือเวลารถติดโยกตัวหลบเจ้า สามห้าศูนย์ ดี นี้ทำออกมาได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับที่ต้องพูดถึงครับนั่นคือเรื่องของ fairing ต้องบอกกันเลยนะครับว่าทาง Zontes นะครับทำ fairing ออกมาได้อย่างเนียนมากๆ ด้วยความเก็บรายละเอียดชิ้นด้านชิ้นเงามาชิดกันคือ
อ่าครับ
เก็บรายละเอียดของตัวสีได้อย่างดีแล้วก็เนียนมากๆ สีที่เห็นอยู่นี่คือสีดำนะครับ มาถึงไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสี่ดวง พร้อมไฟหรี่นะครับที่เป็น daytime running light นะครับ built in ไฟเลี้ยวเข้ามาให้อยู่ข้างในนี้ด้วย ไฟท้ายเหมือนกันครับ แยกเป็น สอง ส่วนซ้ายและขวาเป็นเส้นๆ อันนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ขี่ไปไหน มีแต่คนถามว่ารถรุ่นอะไรครับ มาในส่วนของชิวหน้านะครับที่รุ่นพี่อย่าง สามห้าศูนย์ อี มี สามห้าศูนย์ ดี อย่างของผมนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือด้วยความที่เป็นรถ City Use นะก็อาจจะไม่ได้ชิวสูงมาก
อ่า
ส่วนต่อไปนะครับในเรื่องของ footboard ท่านั่งนะครับเหมือนกันครับของตัว สามห้าศูนย์ อี นะครับโดยที่มี footboard นะครับมาให้ สอง ระดับเหมือนกันนะครับสามารถยืดขาได้ และที่สำคัญเหมือนกันเลยครับคือการเว้าที่ทาง Zontes นะครับได้ดีไซน์และออกแบบมาให้นะครับนั่นคือเรื่องของการเว้าช่วงกลางรถตัวขามันจะแนบชิดไปกับรถ และมาในส่วนต่อไปนะครับคือตัวเบาะนะครับมีขนาดเป็นเบาะตอนเดียว สอง ระดับ เวลานั่งแล้วอ่ะรู้สึกว่าเหมือนนั่งลงไปแบบอยู่บนโซฟาพอเวลานั่งนานๆผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีปวดก้นแน่นอนซับแรงได้ดี และเบาะมีขนาดใหญ่ และมาในส่วนต่อไปนะครับที่จับคนซ้อนนะครับเหมือนเจ้า สามห้าศูนย์ อี เหมือนกันครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันครับนั่นคือเรื่องของดีไซน์ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายเดินทาง สามารถซื้อ rack ซื้อกล่องมาติดนะครับแล้วก็เกะด้านหน้าฝั่งขวานะครับเหมือนกันจะไม่สามารถล็อกได้ ฝั่งซ้ายถ้ารถไม่ได้เปิดอยู่ จะไม่สามารถเปิดเก๊ะทางด้านซ้ายได้ เวลาเก็บของสำคัญ สามารถเก็บไว้ฝั่งซ้ายได้ อ่าอีกเรื่องนึงที่ผมลืมพูดไปรถคันนี้มี ยู เอส บี อยู่ทางด้านเกซ้ายเป็นสองพอร์ตนะครับเป็น ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C นะครับมีอยู่แค่ด้านซ้ายอย่างเดียวไม่เหมือนรุ่นพี่ที่มีสามช่องนะครับผมแล้วมาต่อในส่วนของ
สามช่อง
U-Box ใต้เบาะถึงแม้ว่าตัวนี้จะมี U-Box ที่มีขนาดเล็กกว่ารุ่นพี่สามารถใส่หมวก full face ได้หนึ่งใบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีผ้ารองกันรอยของหมวกกันน็อกเราแล้วก็สิ่งของสามารถถอดออกมาซักได้ส่วนของถังน้ำมันนะครับที่คันนี้นะครับมีถังน้ำมันอยู่สิบสองลิตรนะครับถือว่าใหญ่เหมือนกันไม่แพ้รุ่นพี่ออกทริปได้เหมือนกันแค่อาจจะมีเรื่องของ
ครับ
U-Box ที่เล็กกว่าแต่ถ้าขี่ในเมืองผมบอกเลยว่าคันนี้ the best
นอกจากที่มอสพูดไปแล้วนะครับยังมีส่วนอื่นที่ทางค่ายเนี่ยเขาได้ติดตั้งมาให้ระบบเบรกมือน้อยมากๆนะครับที่จะเห็นรถจักรยานยนต์ในคลาสนี้นะครับที่ใช้ระบบเบรกมือด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าแทบจะไม่มีเลยเนาะในคลาสนี้นะครับ
และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่บนประกับแฮนด์มีให้น้อยคันจะมีนั่นคือเรื่องของการปรับระยะสามารถปรับได้ทั้งสองข้างเลยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนสามารถปรับได้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูในมุม cockpit กันบ้างคุณมอสทั้งสองรุ่นนี้ก็จะให้มาเหมือนกันเลยนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของหน้าจอสี ที เอฟ ที นะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณ
ห้านิ้ว
ห้า นิ้ว
ห้านิ้วได้ครับ
ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน
โอ้โหเหลือๆเลยดีกว่าครับอย่างนี้
เหลือๆ ซึ่งเจ้าหน้าจอสี ที เอฟ ที เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นในคลาสของรถ Big Bike แต่นี่มัน สามร้อยห้าสิบ อ่ะแล้วเขาให้หน้าจอสี ที เอฟ ที มาก็ถือเป็นความพิเศษอย่างมันยังมีอีกเยอะที่ผมยังไม่เล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันส่วนอื่นกันต่อซึ่งจะเป็นในส่วนของปุ่ม control ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประกับฝั่งซ้ายประกับฝั่งซ้ายก็จะมีไฟ pass ไฟสูงไฟต่ำไฟ hazard ไฟเลี้ยวสัญญาณแตรสวิตช์เปิดระบบชิลนะครับแล้วก็เป็นปุ่มเซตปุ่มโหมดไว้ setting หน้าจอ ที เอฟ ที ด้านหน้านะครับประกับฝั่งขวาก็จะมีสวิตช์ off run นะปุ่มปรับโหมดการขับขี่
มีด้วยกันทั้งหมดสองโหมดนะครับนั่นคือหนึ่งโหมด S นะครับและอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด
ครับผม
E
จบมุม cockpit ไปแล้วนะครับเรามาดูกันที่สิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของโมเดลทั้งสองรุ่นนี้เลยก็คือเจ้ากุญแจ keyless นะครับที่ทางค่ายออกแบบมาให้นะครับถือว่าออกแบบมาได้ดูเป็นเอกลักษณ์สวยงามเลยทีเดียวนะครับถ้ามองผ่านๆแรกๆคิดว่าเป็นสายนาฬิกา
เหมือนสมาร์ทวอทช์
เรามี smart keyless แล้วก็อยู่ในระยะบริเวณใกล้ๆตัวรถประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็สามารถสตาร์ทรถได้ก็ถือว่าเป็น smart key ที่มีระบบของ สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นระบบที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ทางค่ายได้พัฒนาออกมานะครับ
ใช่เลยครับ
ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ระบบของ สองจุดห้า อยู่
เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์ของเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ นะครับทั้งตัว E แล้วก็ตัว D นะครับผมโดยสองรุ่นนี้นะครับเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ส สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะครับ สามสิบหก แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบนะครับ และแรงบิดอยู่ที่ สามสิบแปด นิวตันเมตรนะครับที่ หกพัน รอบนะครับผมต้องบอกกันเลยนะครับว่า ซีซี ให้มาเต็ม
ให้มาเต็ม
ให้มาเต็มมาก confirm รอบมาไวบอกกันเลยนะครับว่า
ใช่
feeling เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้ที่มี body ที่เล็กกว่ากำลังเครื่องยนต์อาจจะได้แบบมาเต็มพิกัดช่วงต้นกลางเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าติดมือมากใครบอกว่าเดิมๆอยู่ไม่ได้คันนี้เดิมๆอยู่ได้นะครับเพราะแรงติดมือมากส่วนตัวผมขี่คันนี้มาความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
ประมาณนี้มัน
เดิมๆร้อยเจ็ดสิบ
แรงมากอันนี้ผมส่วนตัวผมบอกเลยนะครับว่ามันแรงจริง
ก็ถือว่ากำลังแรงม้าที่ให้มาประมาณที่สามสิบหกแรงม้านะครับสำหรับในรถพิกัดสามร้อยห้าสิบ ซีซี นะก็ถือว่าให้มาเต็มสำหรับรถเวอร์ชัน E รุ่นนี้นะครับถือว่าถึงจะมี body ที่ใหญ่กว่านะครับแต่เวลาขับขี่รอบต้นรอบกลางเนี่ยก็ถือว่ามาได้รวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับเวลาขับขี่ในช่วงของอ่าที่ใช้ในย่านความเร็วปานกลางขึ้นไปนะตั้งแต่เจ็ดสิบกิโลเมตรแปดสิบกิโลเมตรขึ้นไปจนถึงร้อยกว่าๆร้อยยี่สิบอะไรพวกนี้มันนิ่งมากๆและด้วยตัว body ของมันที่ออกแบบมาให้มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวอะไรพวกนี้เวลาขับขี่ในความเร็วสูงน่ะรถมันจะนิ่งและด้วยความที่กำลังแรงม้าของมันที่สามสิบหกแรงม้านะครับก็ทำ top speed ไปได้ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามก็ถือว่าไม่ต่างกันมากจากเจ้า สามห้าศูนย์ ดี ก็ถือว่ามันเป็นรถเครื่องยนต์ที่เป็น base เดียวกันอยู่แล้ว
ใช่เลยครับ
เป็น base เดียวกันแต่อาจจะต่างกันที่
body อ่า body ของตัวรถ
body การออกแบบต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งไลฟ์สไตล์ของแต่ละตัวรถเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะใครที่ชอบความคล่องตัวก็อาจจะมองตัว
ใช่
D เนาะคุณมอส
ใช่ครับผม
หรือว่าใครที่ชอบสไตล์ touring ขับขี่ทางไกลนะครับที่อาจจะเน้นไปทางเรื่องการขนสัมภาระเนี่ยตัว E ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้
ใช่
มองเป็นตัวเลือกเนาะต่อมาเป็นระบบช่วงล่างโช้คด้านหน้าเป็น telescopic โช้คหลังเป็นโช้คสปริงคู่ก็ถือว่าติดมาให้แบบเป็นมาตรฐานโรงงานนะครับและคาลิเปอร์ของโมเดลรุ่นนี้นะครับเป็นคาลิเปอร์ radial mount นะครับขนาดสองลูกสูบจากเจจวน
มาจากสเปนนะครับผม
ย้ำมาว่ามาจากสัญชาติสเปนนะครับเป็นคาลิเปอร์ที่ให้กำลังการเบรกดีนะครับเวลาขับขี่ความเร็วสูงแล้วเบรกกระชั้นชิดก็ถือว่าปั๊มเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเบรกหลังก็เป็นคาลิเปอร์ลูกสูบเดียวถือว่าเป็นมาตรฐานให้จากโรงงานนะระบบเบรกนะครับยังมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel แยกเซ็นเซอร์การทำงานล้อหน้าล้อหลังนะครับแยกให้กันนอกจากนี้ขนาดล้อด้านหน้า สิบห้า นิ้วด้านหลัง สิบสี่ นิ้วนะครับรัดไซส์ยางมาด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ด้านหลังเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะลองเอาไปเพิ่มความซิ่งหรือความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวอยากจะเทโค้งอะไรมากขึ้นก็อยากให้ลองปรับเปลี่ยนไซส์ยางดูแล้วระบบตัวโช้คเป็นไงบ้างคุณมอส
ต้องบอกกันเลยนะครับว่าโช้คทั้งสองรุ่นเหมือนกันแต่
ครับ
feeling ด้วยความที่คือ body ของ สามห้าศูนย์ ดี จะมี feeling ที่เบากว่าเวลาเข้าโค้งอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มีผลเลยเลยช่วงล่างเวลาลูดลูดถนนหรือว่าลูดหลุมอะไรเงี้ยช่วงล่างเขาทำมาแน่น
อ่า อืม อ่าครับ
แน่นมากอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าช่วงล่างเขาทำมาแน่นมากมันทำให้เวลาลูดแล้วมันไม่กระแทกไม่ได้ท้านขึ้นมาบนมือส่วนของเจ้า สามห้าศูนย์ อี ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่โช
ก็ถือว่า ตัวโช้คเนี่ยเขาจะให้ความนุ่มหนืดเหมือนตัวโช้คทางโรงงานเขาเซตมาให้ค่อนข้างที่จะหนืดเป็นพิเศษนะครับเหมือนแบบว่า
ด้วยความที่ body รถมีความใหญ่กว่า
ใช่ใช่ออกแบบเมื่อมาแบบว่าเออเอามาซิ่งเลยอ่ะ
ตัว D หรือเปล่า อ่า
มันไม่ได้โยนย้วยอะไรจนเกินไปก็ถือว่าแค่นี้ก็ชอบแล้วนอกจากนี้ตัวรถยังให้ระบบ traction control นะที่สามารถ setting ได้ผ่านหน้าจอ สี่ ที เอฟ ที รุ่นนี้นะครับพูดถึงหน้าจอ สี่ ที เอฟ ที รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าทางค่ายเนี่ยเขาให้เทคโนโลยีได้มาเต็มเลยทีเดียวคุณมอส
ใช่ครับผม
ตัวหน้าจอ สี่ ที เอฟ ที รุ่นนี้นะครับสามารถแสดงผลได้ถึง สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับแล้วก็ปรับความสว่างได้ถึง ห้า ระดับแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีระบบเซ็นเซอร์
ใช่ จะมีระบบในการเปลี่ยน
ใช่
display ของเราให้เป็นแบบมืดกับแบบสว่าง
อ่า ใช่ใช่ใช่
หรือว่าจะเลือกแบบใดแบบหนึ่งก็ได้
และนอกจากนี้นะครับตัวจอก็จะมีฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตรวจระบบวัดค่าลมยางสามารถดูค่าลมยางได้ที่ตัวหน้าจอนะครับเวลาเราจะดูเนี่ยว่ามีแรงดันเท่าไหร่สามารถตรวจเช็คได้ในจุดนี้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกนอกจากนี้ยังมีในส่วนของการปรับภาษาเนาะก็จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน
ค่าลม ใช่ครับผม
ครับดูเวลาดูตั้งค่าทริปมาตรวัดความเร็วดูเกณฑ์น้ำมันดูนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่และนอกจากนี้นะครับตัว display ของหน้าจอรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อนะครับข้อมูลกับสมาร์ทโฟนได้ถึงสามรูปแบบด้วยกันซึ่งจะประกอบไปด้วยการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านบลูทูธดูข้อความรับสายโทรศัพท์อ่านอะไรข้อความอะไรได้ทุกอย่างต่อมาจะเป็นในส่วนของอาการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Zontes Intelligence นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทางบริษัทแม่เขาออกแบบมานะครับสามารถเช็คข้อมูลตัวรถอะไรรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเราเนี่ยถ้าจะเชื่อมต่อกับแอปตัวนี้นะครับเราก็สามารถนะครับลงทะเบียนหมายเลขเครื่อง
หนึ่งคันต่อหนึ่ง user เท่านั้นนะครับ
อ่า ซึ่งเจ้าระบบรุ่นนี้ก็ถือว่าให้ข้อมูลได้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวนะเวลาเราจะดู service จัด service ตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคนะครับและอันสุดท้ายนะครับก็เป็นการเชื่อมต่อผ่านระบบ Carbit Light นะครับซึ่งเจ้าระบบรุ่นนี้สามารถดู Navigator ดูแผนที่ผ่านหน้าจอได้นะครับโดยสามารถ cast ผ่านมือถือของเรานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าระบบนี้จะรองรับทั้ง
โอ้
iOS และ Android นะครับซึ่งมันจะมีประโยชน์ในส่วนของการเปิด Google Map ในโทรศัพท์เวลาเราจะดูแผนที่นะครับ
ฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทาง Zontes นะครับได้ใส่ใจใส่มาให้กับลูกค้านะครับนั่นก็คือจุดไว้ใส่กล้องทั้งหน้าและก็หลังโดยที่เขาจะมีจุดมาใส่ให้ข้างหน้าจะมีเรื่องของสวิตช์มาให้
อ่า ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาให้รองรับอำนวยความสะดวกเนาะต่อผู้ขับขี่นะครับ
โดยสีที่จัดจำหน่ายนะครับของทั้งสองรุ่นนี้นะครับโดย สามห้าศูนย์ อี นะครับมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดสี่สีด้วยกันและฝั่ง สามห้าศูนย์ ดี นะครับจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดสามสีโดยราคาของเจ้า สามห้าศูนย์ อี นะครับมีราคาอยู่ที่ และราคาของเจ้า สามห้าศูนย์ ดี นะครับมีราคาอยู่ที่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับราคาของเจ้าทั้งสองรุ่นนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ fairing แล้วก็ศูนย์บริการที่มันมีให้อย่างครบครันนะครับแล้วก็ความสวยงามที่บอกเลยนะครับว่าไม่เหมือนใคร
สำหรับสายแต่งหรือว่าสาย custom ที่กำลังดูเรารีวิวสองโมเดลรุ่นนี้อยู่นะครับถ้าอยากจะไปต่อผมรับรองได้ว่าไปต่อได้แน่นอนนะครับ
สุดท้ายนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจครับอยากทดลองและทดสอบขับขี่นะครับเจ้า Zontes ทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สามห้าศูนย์ อี หรือ สามห้าศูนย์ ดี นะครับก็สามารถเข้าไปทดสอบและทดลองขับได้ที่ศูนย์ Zontes นะครับทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็เป็นอย่างไรบ้างครับการรีวิวในครั้งนี้นะครับก็อยากจะฝากคุณผู้ชมติดตามนะครับช่องทางของซูไว้นะครับได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับไว้อัปเดตข่าวสารนะครับการรีวิวเนาะและครั้งต่อไปจะเป็นโมเดลรุ่นอะไรจากทาง Zontes นะครับก็อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ